กราบสวัสดีนะครับ พบกับผมที่ช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากครับ มาครับ กินข้าวนำกัน มื้อนี้ได้เมนูเด็ดครับ นี่ครับ หม่ำครับ หม่ำ หม่ำจากชัยภูมิครับ ชัยภูมิ ต้องบอกว่าชัยภูมินะ หม่ำจากชัยภูมิครับ นี่ สองก้อน สองอัน 100 นี่ สองอัน 100 มาครับ กินข้าวนำกันครับ บ่ได้สั่งมากินโดนแล้วน้องหม่ำนี่นะ คิดอยากครับ บ้านก็บ่ได้กลับ เฮ็ดจั่งใดนะ เพิ่นบ่ให้ลา เลยต้องสั่งมากินครับ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ทุกมื้อนี้มันสะดวกสบายยังวะ อยากกินหยังก็สั่งกินเอาในติ๊กต็อก มีขายทุกอย่างครับ หม่ำยังมีนะ บ่ต้องไปกินถึงชัยภูมิ สั่งเอา ส่วนราคา เพิ่นก็ขายส่ำหน้าร้านนะครับ หน้าร้านอัน 50 บาท แบบนี้นะ แต่มันก็เสียแหน่ค่าส่งนั่นล่ะนะ บ่แม่นขายออนไลน์มันสิขายแพงขึ้น มันบ่แม่นนะครับ ขายส่ำกันครับ กับหน้าร้าน ผมก็เลยเลือกร้านที่มันขายหลายๆ อย่าง หม่ำแหน่ ไส้กรอกแหน่ ส้มปลาแหน่ ปลาร้าสับแหน่ เพื่อสิได้ประหยัดค่าส่ง สะตอข้าว กับข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ฮ้อนๆ แซ่บคัก สะตอข้าว มันสิเม็ดน้อยๆ กลมๆ เม็ดบ่ใหญ่ แต่มันก็จะมีความหวาน ตัวโดนได้กินเที่ยเนาะ ข้าวบ่ายหม่ำ ภาษาชัยภูมิ ไหน ไม่ต้องมานั่งเลย ปวดกินไม่ได้เลยวันนี้ มันบ่ทันแก่ปานใด กินทั้งเปียกก็ได้ แต่มันก็สิฝาดแน่ เอ้ย วาด สัญชาตญาณมันดีดี คือบ้านผมข้างกำแพงมันสิทึบ แม่นบ่ มันสิเป็นรูช่องอากาศนิดๆ มันเห็นหมาแล่นผ่าน เอา อ๋อ เผ็ดอะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บอะ สมัยน้อยจำได้ เพิ่นขายขีดละ 20 บาท ซื้อเทื่อละ 20 บาท บ่มีเงินหลาย บ่ได้กินเป็นสายเป็นจั่งซี้เทื่อดอก กินเทื่อละ 20 บาท โทษครับ โอ้ เผ็ดไข่เลย โอ้ แซ่บหลาย มา ข้าวบ่ายหม่ำนำกันครับ อ๋อ เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ โอ้ย ข้าวก็ฮ้อน ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนบัดนี้ แซ่บ สะตอก็แซ่บ โอ้ย <coughs> ขอนี่เห็นเบิด ที่จริงก็เกินอิ่มพุ้นละ ขอหนึ่ง 50 บาทนี่ก็ได้ ถือว่าได้หลายครับ พวกเจ้ากินบ่หนังมันตรงนี้ <laughs> ผมกินนะ ผมยำกินเลยนะ เสียดายมันเนาะ เอา แต่ว่ามันก็มีเชือกมัดอยู่ด้วยครับ ก่อนที่ยำก็ต้องตัดเชือกออกก่อน โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกเม้นต์ ขอบคุณใจ จะพบกับผมใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ